509,000 บาทนะครับก็ลดลงไป 10,000 เหลือ 499,000 บาท เท่านี้ยังไม่พอเดือนนี้ลดให้อีก 30,000 นะครับจาก499,000 บาทลด 30,000 ก็เหลือที่ 469,000 บาท จากผ่อน 9,000 กว่าบาท เงินผ่อนจะลดลงมาเหลือ 8,000 กว่าบาทต่อเดือน
Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับผมสมบัติอยู่ที่ KR Smart Car สาขาราชบุรี วันนี้พามารับชมรถกระบะ Toyota Cab ซึ่งเป็น Revo Z Edition อันนี้เป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้น รุ่นยอดนิยม สียอดนิยม ขายดีที่สุด หน้าใหม่ที่สุดปัจจุบัน ตัวนี้จด 21 สีขาว Entry เกียร์ธรรมดา 6 MT เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้า เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ตัวนี้ได้หน้าใหม่ปัจจุบัน เปิดตัวมาในปี 2020 คันหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม ท้องในซุ้มเดิม กุญแจรีโมท 2 ปุ่ม ตัว Entry เปิดตัวมาในปี 2020 เป็นหน้าหมูตัวแรก ต่อจากหน้าหล่อ Z Edition ไฟหน้าดีไซน์ใหม่มาในปี 2020 ใช้โป่งเล็ก หรือว่าโป่งเดียวกับโป่งหน้าตอนเดียว กระจังหน้าเป็นสีดำ รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นผอมในขณะที่ใส่ล้อแม็กขอบ 18 9 ครึ่ง แม็กจะร้นออกมา แต่ในปี 2021 ได้มีการปรับปรุงกลับมาใช้ระบบของ Z Edition ในปี 2017 ที่เปิดตัวออกมาในหน้าหล่อก็คือใช้โป่งใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้ใส่แม็ก 18 9.5 ล้อจะไม่ล้นออกมา และก็เปลี่ยนออปชั่นนิดนึง คือหน้ากระจังให้เป็นชุบโครเมียม 21 ถึง 22 ใช้หน้าเดียวกัน คานหน้าอย่างสวยเลย อันนี้รถปีกว่า ก็เจอรถสวยเยอะ แต่ส่วนใหญ่ก็รถอุบัติเหตุก็มีแต่คันนี้สวย หัวน็อตไม่ถอด โป่งล้อใหญ่ ไฟเลี้ยวขึ้นมาอยู่ปลายกระจก กระจกเป็นพลาสติกสีดำ มือเปิดสีดำ ในตัว Entry ภายใน เบาะผ้ากำมะหยี่ กระจกไฟฟ้า ไม่มีพับไฟฟ้าออโต้ด้านคนขับนะครับ มีตัวล็อกกระจก มีตัวปลดล็อกนะครับ แต่ไม่ใช่เซ็นทรัลล็อกนะครับ ไม่ล็อกและก็ปลดล็อกเองในขณะขับขี่หรือว่านะครับ ดับเครื่องยนต์ ไมล์กิโลนี้น้อยมากเลยนะครับ รถปีกว่าๆใน 2021 16,841 กิโล หน้าจอจะเป็น จอ Apple CarPlay นะครับ หรือว่า Android Auto เกียร์ manual 6 speed ไม่มีปุ่ม Power Mode พวงมาลัยไวนิล เป็นยางไม่มีฟังก์ชัน เบาะสีดำ ผ้ากำมะหยี่ ปรับ ระดับสูงต่ำได้ ไม่มีลำโพงใน แคปด้านหลัง ล้อถูกใส่ใหม่ ใน 1 ปีที่แล้วเป็น TE 37หยอดแดงขอบ 18 9 ครึ่ง 4 ล้อ อันนี้สามารถเปลี่ยนถ่ายล้อยางได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ติดตั้ง กันชนท้ายในขณะที่ ป้ายแดงไม่มีแถมให้ นะครับ ในรุ่นนี้นอกจากขอแถม ตัวสเปคของรุ่น Entry จะไม่มีกันชนมากับตัวรถไฟท้าย เป็นไฟท้าย standard แต่ว่าเป็นรุ่น 2 ที่มีไฟถอย คู่หรือว่าสองข้างเองไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บนมือเปิดฝาท้ายเป็นพลาสติกสีดำ สัญลักษณ์โลโก้ โตโยต้า จะเป็นตัวนูนทั้งฝาท้าย และก็โลโก้ Z Edition ตัวนี้มีตั้งแต่ 2017 ถึง 2022 นะครับ ก็ปรับขึ้นปรับลง 2017 ถึง 2019 จะเป็นโปร่งใหญ่นะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องพาดูนิดนึงนะซูมไป อันนี้นะครับ 17 ถึง 19 จะเป็นโป่งใหญ่ พอมา 2020 นะครับ เต็มๆ 2020 จะเป็นโป่งเล็ก แต่ว่าดีไซน์ใหม่ ก็ใน 2021 ก็กลับมาคืนโป่งใหญ่ให้นะครับ ซุ้มล้อหลังนี่ก็จะใหญ่ กระบะนี่เป็นโป่งเดียวกับตัวยกสูง สีบาง ภายในสะอาดสวย ผ่านการตรวจสภาพให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อันนี้เราตรวจจาก หลาย ๆ เว็บไซต์ อันนี้ตรวจจาก One to Car Inspection นะแวะดูเกรดนิดนึง อันนี้ครับก็ได้เกรด A สีเขียว นี่นะครับ ตอนตรวจก็เป็นล้ออันนี้เลย ครับมา ก็เป็นคู่มือประจำรถผ่านการตรวจ เดี๋ยวเรามาดูกันทางด้านราคา 2021 โอ้ ราคานี่ขีดกันเห็นเลย เพราะว่าเรา จะขายให้จบในปีนี้นะครับ จองไปหลายคันแล้ว 509,000 บาทนะครับ ก็ลดลงไป 10,000 เหลือ 499,000 บาท เท่านี้ยังไม่พอเดือนนี้ลดให้อีก 30,000 นะครับ จาก499,000 บาท ลด 30,000 ก็เหลือที่ 469,000 บาท จากผ่อน 9,000 กว่าบาท เงินผ่อนจะลดลงมาเหลือ 8,000 กว่าบาทต่อเดือน จัดโปรให้แถมประกันภัยชั้น 1 1 ปีแรก ฟรีค่าจัดค่าโอน 0% 12 เดือนขับฟรี 90 วันมีให้ครบจบที่ KR นะครับรับประกันเครื่องเกียร์นานสุด 3 ปี มีบริการรถยกรถสไลด์หรือว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตอนนี้จัดแบบยาวๆจุใจให้เลยนะครับ3 ปี นี่กาวขอบประตู อย่างสวยงามเลย จากผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับ 499,000 บาทมาวันนี้เราก็ลดให้นะครับให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของง่ายขึ้น ลดไป 30,000 บาทเหลือ 469,000 บาทจากผ่อน 9,000 ไปปลายก็ลดลงมาเหลือ 8,000 กว่าบาทนะครับลดลงไปประมาณ 1,000 บาทเลยนะครับส่วนลดที่ 30,000 บาทที่เราจัดให้ เป็นโปรโมชั่นของขวัญต้อนรับปีใหม่นะครับในอีก 1 เดือนข้างหน้าเศษๆก็ได้ Hilux Revo หน้าหมูหรือว่าตัว Z Edition Entry หน้าปัจจุบันนะครับอันนี้ดีไซน์หน้าปัจจุบันแล้วก็เป็น กระจังหน้าชุบด้วยนะครับตัว gen แรกที่ไม่ใช่โป่งใหญ่ จะเป็นกระจังหน้าสีดำ แต่ตัวนี้ถูกปรับเซตให้เป็น โครเมียมหรือว่ารุ่นปัจจุบันนะครับ20 ไปปลายแล้วก็21 22เรา2 ปีนี้ยังเป็นหน้านี้อยู่นะครับก็มีการน่าจะได้ขายกันในปี 2023 ด้วยนะครับเพราะยังไม่มีข่าวที่จะเปิดตัวเปลี่ยนรุ่นซื้อรุ่นนี้ก็ตีเป็นรุ่นปัจจุบันนะครับยัน ปัจจุบันยันปี 23 เลยเพราะว่าอันนี้คือ หน้าปัจจุบันของ Hilux Revo แม็ก 18 ยางปี 21 นะเดี๋ยวเราดูรอบๆสีขาวสวยโหลดจัดทรงมาอย่างลงตัวนี้รถตัวนี้ยังเป็นมือหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นจังหวัดเดิมที่เราซื้อ ต่อมาโดยที่ยังไม่ได้ทำการย้าย ทะเบียนจังหวัดแล้วก็ไม่ได้โอนเปลี่ยนเจ้าของ Z Edition 2021 จด 2022 ด้วยนะครับก็เป็นเจนใหม่หรือว่ารุ่นปัจจุบันนะเดี๋ยวเราพาดูรอบๆดูสีตัวรอบๆอย่างช้าๆว่า รถ1 ปีกว่าๆสภาพออกมานะครับเนี่ยยังคงพร้อมใช้สวยงาม สีสัน ตัวนี้ สีนี่เดิม 100% เลยนะครับรถปีกว่ากันชนนี่ไม่มีรอยแกะเลยนะครับปกติกันชนถ้ามีรอยแกะแล้วแปะเข้าไปใหม่หรือว่ากดเข้าไปกริปตัวนี้จะไม่ค่อยแน่นมากแล้วก็จะมีรอย นูนๆออกมานะครับมือลูบก็จะเป็นรอยคลื่นแต่ตรงนี้จะ เสมอนะครับแล้วสี ก็จะดูกลมกลืนนะครับมีรอยคาบๆน้อยๆให้เห็น ว่าเหมือนกันนะครับผ้ามีการพ่นสี ติดตัวรถมาปีกว่ากับพ่นสีกันชนใหม่ก็ตรงนี้ก็พอโดนกล้องหรือว่าโดนแสงก็ตรงนี้จะขาวกว่าตรงตัวที่เป็นสีเดิมๆนะครับอันนี้ โคมไฟหน้าตัวนี้สวยนะครับนะ เป็นหลอดฮาโลเจนโคม multi-reflector สปอตไลท์ไม่มี Hilux Revo 2021.2022 ตัว Entry เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 499,000 บาทนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รับส่วนลดไปเลย 30,000 บาท จากผ่อน 9,000 กว่าบาท ลดลงเหลือ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แถมประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปี ขับฟรี 90 วัน 0% 12 เดือน ช่วยเหลือฉุกเฉิน 3 ปี จัดเต็มๆครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.